สวัสดีค่ะ วันนี้มิวจะพามาทำ ยำปูม้าปลาร้านัวนะคะ จะเป็นยังไง จะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริก แดงนะคะ นี่นะคะ ที่เราโขลกไว้นะคะ อย่างละเอียดนะคะ เราจะใส่ลงไปเลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดอยู่แล้วก็ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ น้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปนะคะ ช้อนครึ่งนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปอีกครึ่งช้อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ น้ำมะนาวที่เราบีบไว้นะคะ ประมาณ2ลูกนะคะ อันนี้ของมิวก็จะใส่เปลือกมันลงไปด้วยนะคะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว เราจะใส่ น้ำปลานะคะ ลงไป2ช้อนนะคะ2ทัพพีนะคะ ไม่ใช่2ช้อนนะคะ1นะคะ2โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ ปลาร้านัวของ เรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไป2ทัพพีนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็คนให้น้ำตาลปี๊บมันละลายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ปูม้านะคะ ที่เราลวกไว้นะคะ นี่นะคะ ตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยนะคะ เนื้อแน่นๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ไส้กรอกแล้วก็ปูอัดลงไปด้วยนะคะ นี่นะคะ เพื่อความเข้มข้นแล้วก็อร่อยของเรานะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ ให้เข้ากันกับน้ำยำของเรานะคะ น่าอร่อยมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หอมแดงหั่นนะ แล้วก็ผักชีฝรั่งหั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ กินและสีหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ น่ากินมากนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่ถาดใหญ่ๆ กันเลยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ยำปูม้าปลาร้านัวนะคะ แซ่บๆ เลยจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ